สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หลายๆคนคงจะวิ่งมาเมื่อยขากันแล้วใช่ไหมคะ ใน 1 สัปดาห์แล้วเนี่ยออยจะมีวันยืดเหยียดสัก 1 วันค่ะ วันนี้ออยเลยเอาท่าที่ใช้การยืดเหยียดโดยใช้ไอ้เจ้าตัวโฟมโรลเลอร์ตัวนี้ละค่ะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะว่ายืดยังไง และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่นวดฝ่าเท้าตัวนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ออยเพิ่งได้ลองใช้ อันดับแรกเลยเนี่ยเรามาลองดูกันว่าไอ้เจ้าตัวโฟมโรลเลอร์เนี่ยมันนวดตรงไหนได้บ้าง ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่หน้าขาก่อนเลยนะคะ หน้าขาเนี่ยสำหรับการวิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ จะเมื่อยลำดับต้นๆเลย อันดับแรกเนี่ยเราก็วางโฟมโรลเลอร์ลงไป แล้วก็คว่ำหน้าลงนะคะ พยายามหาจุด trigger point ของเรานะคะ ว่าให้เจอว่าเป็นตรงจุดไหน แล้วก็ทำช้าๆ เคลื่อนที่ไปช้าๆ ให้สัมผัสกับตัวเส้น trigger point ของเรา เมื่อทำได้ที่แล้วเนี่ย ลองวัดว่าใช้เวลาประมาณสัก 1 นาทีนะคะ แล้วก็สลับข้าง แล้วก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ ออยเน้นว่าให้ทำช้าๆนะคะ เพื่อที่จะได้ตรงจุด trigger point แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเองเนี่ยกดลงไปในตำแหน่งนั้นนะคะ ช้าๆ ชัดๆเลยค่ะ จุดถัดไปที่เราเมื่อยกันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือก้นหรือสะโพกนั่นเอง เป็นจุดที่นักวิ่งเนี่ยให้ความสำคัญมากๆ ในกรณีที่วิ่งช้าเกินไปหรือวิ่งเร็วเกินไปนะคะ จุดสะโพกเนี่ยเป็นจุดที่มีเส้นประสาทตรงนั้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมี trigger point อยู่ในบริเวณรอบๆตรงนั้นเยอะมาก ถ้าใครสะโพกหรือก้นเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ เป็นผลทำให้กล้ามเนื้อของเราหรือ trigger point ของเราเกิดขึ้นได้ เราก็พยายามที่จะหา trigger point ของเราแล้วก็คลึงไปช้าๆนะคะ เพื่อที่ให้เราเจอ trigger point นั้นๆนะคะ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ครบในตำแหน่งด้านของกล้ามเนื้อ พอก้นทางด้านขวามือไปแล้วก็พลิกตัวไปทางด้านซ้ายมือทำช้าๆเช่นเดียวกันนะคะ trigger point ส่วนนี้เนี่ยถ้าทำได้ถึงจุดจริงๆเนี่ยออยบอกได้เลยว่าจะหาย และสบายตัวมากๆเลยค่ะ จุดถัดไปนะคะเป็นจุดยอดนิยมมากเลยนะคะ ในสำหรับบรรดานักวิ่งก็คือเส้นข้างหรือ ITB นั่นเองนะคะ เส้นตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อมาจากบริเวณสะโพก ถ้าใครสะโพกไม่แข็งแรงเนี่ย แกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงเช่นเดียวกันเนี่ยมันจะส่งผลให้เส้นด้านข้างหรือ ITB ของเราเนี่ยเจ็บได้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมี trigger point ตรงนี้เยอะพอสมควร ให้ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือกลิ้งไปช้าๆนะคะ หา trigger point ที่เราเจ็บจุดๆหนักๆนะคะ ก็คลึงลงไปนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวกดลงไป ที่สำคัญคือทำช้าๆนะคะ ชัดๆนะคะ แล้วก็สลับข้างซ้ายขวา จุดถัดไปนะคะเป็นจุดน่องนะคะ หรือชินสปรินต์ของเราตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีอาการก็ต่อเมื่อเวลาเราวิ่งเร็วนะคะ หรือเป็นการวิ่งลงเขานั่นเอง shin splint เนี่ยเป็นตำแหน่งที่นวดค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเราไม่ใช้โฟมโรลเลอร์เราก็ต้องใช้คนในการนวดเช่นเดียวกันค่ะ พยายามหาจุด trigger point เช่นเดียวกันนะคะ มันจะอยู่บริเวณสันหน้าแข้งของเราอาจจะลองนวดยากนิดนึง พยายามหาจุดแล้วก็พยายามคลึงไปเบาๆนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ถนัดก็จะสามารถทำได้2ขาได้เลยนะคะ เพื่อให้แรงกดของเราได้ดี อุปกรณ์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์การนวดฝ่าเท้า หรือบริเวณรองช้ำนั่นเองนะคะ ออยเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเวลามีการวิ่งเยอะๆ ลงน้ำหนักแรงๆเนี่ยจะมีการปวดหรือเจ็บตรงบริเวณรองช้ำพอสมควร ซึ่งการนวดตรงบริเวณรองช้ำหรือฝ่าเท้าเนี่ยนะคะ การยืนจะลงน้ำหนักได้ดีกว่านะคะ พยายามใช้น้ำหนักตัวลงไปเลยค่ะ จะทำได้ดีขึ้น
จบไปแล้วนะคะกับการกายภาพตัวเองด้วยโฟมโรลเลอร์ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ บ๊ายบาย